คาทองคำนะครับในช่วงของการซื้อขายในฝั่งของตลาดยุโรปต้องคงต้องตกใจนิดนึงนะเพราะว่าทองคำเนี่ยขึ้นไป test บริเวณสัก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญและขึ้นต่อไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับภาพของทองคำตอนนี้ก็เห็นทิศทางที่ปรับบวกขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องครับถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจจีนอย่าง จี ดี พี ของจีนนะครับจะออกมามากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ถึงแม้ว่าจะเป็นการเปิดเผยออกมาเป็นตัวเลขที่ชะลอตัวลงไปแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วทุกคนก็ตอบรับในเชิงบวกมากขึ้นทองคำไม่ได้มีการตอบรับกระแสนี้เท่าที่ควรนะครับขณะเดียวกันทุกคนก็ไปจับตาดูกันว่าการประชุม อี ซี บี ที่จะเกิดขึ้นนั้นจะมีผลประชุมออกมาเป็นอย่างไรทุกคนคาดการณ์เหมือนกันว่าน่าจะออกมากับมาตรการ คิว อี นะครับว่าน่าจะออกมาสัก ห้าหมื่น ล้านอ่าห้าหมื่นเขาว่าห้าแสนล้านดอลลาร์ห้าแสนล้านยูโรนะครับซึ่งตัวนี้ต้องไปดูกันว่าเพียงพอไหมจะกระตุ้นนะครับการเติบโตของฝั่งยูโรโซนนะครับ เราไปตรวจสอบกันหน่อยครับว่าทิศทางทองคำนะครับที่ขึ้นมาสูงขนาดนี้ภาพจะเป็นอย่างไรวันนี้พูดคุยครับกับคุณพรรณงาม อารยวุฒินะครับจาก Classic Gold Futures ครับคุณพรรณงามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเห็นทองคำค่อนข้างตกใจเลยครับขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญตอนนี้เริ่มจะเห็นการย่อลงมาบ้างภาพแบบนี้ถือว่าน่ากังวลไหมครับ
ค่ะสำหรับทองคำตอนนี้ไม่น่ากังวลนะคะ ก็เป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ
ครับ อืม
เป้าหมายแรกก็คือ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ แล้วก็ถัดมาก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะแต่วันนี้เนี่ยก็คือมี
ครับ
แนวแนวต้านของวันอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญนะคะ
ครับ
การที่ราคาทองคำขึ้นมาแบบนี้เนี่ย
อืม
ในช่วงนี้นะคะ เราก็มองว่าเป็นผลจากการที่นักลงทุนเนี่ยเข้ามาถือสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ
ครับ
หลังจากที่ธนาคารกลางสวิสเนี่ยยกเลิกเพดานการผูกค่าเงินไว้กับเงินยูโรนะคะ รวมถึงการที่ ธนาคารกลางยุโรปกำลังจะ มีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาในระบบนะคะ ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าอยู่ที่ประมาณ
ครับ
ห้าแสนล้านยูโรนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมีความผันผวนได้อีกนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็เลยเข้ามาลงทุนในทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ
แปลว่าขึ้นมาเร็วและแรงแบบนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปเทส หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็มีโอกาสขึ้นเทส หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะแต่ว่าแนวต้านของวันเนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยห้า เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ให้ถือลองนะคะ แล้วก็ทยอยปิดทำกำไร บางส่วนนะคะที่
ครับ
เหนือ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณพรรณงามนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณพรรณงาม อารยวุฒินะครับจาก Classic Gold Futures ก็คือเดี๋ยวทองคำเนี่ยลุ้นกันว่าขึ้นไป test หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญได้ไหม ถ้าสมมุติว่าขึ้นไป test ได้ใครที่มีสถานะฝั่ง long เอาไว้ก็ทยอยเป็นการปิดสถานะทำกำไรนะครับเดี๋ยวจะมีการประชุม อี ซี บี ออกมาถ้าเกิดว่ามีเม็ดเงินที่ชัดเจนว่าจากการใช้เม็ดเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาผ่านมาตรการ คิว อี เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวได้รู้กันนะครับทองคำเนี่ยอาจจะมีความผันผวนกับการ ประชุมในวันนั้นด้วยนะครับอันนี้ต้องเป็นปัจจัยติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ